ครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาทำการนะครับ เป็น ปั่นนะครับ ปั่นหรือไถที่ใหม่นะครับไถที่ตรงที่ว่าผมได้ทำการปลูกกะเพรานะครับ ปลูกกะเพราข้างหลังเนี่ย อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือการปลูกกะเพราเนี่ยครับ เรา ทิ้งต้นนะครับ ไว้เป็นปีนะครับ ต้นก็จะไม่ค่อยสวยนะครับ เราก็ต้องมีการ ปลูกใหม่นะครับ อันนี้คือปีหนึ่งนะครับ ผมจะปลูกอยู่ประมาณ2รอบนะครับ ถ้าเอาต้นนะครับไว้ทั้งปีเลยนะครับ มันจะต้นจะไม่ค่อยสวยนะครับ ที่ผมบอกคือก้านมันจะสั้นแล้วก็จะออกดอกนะครับ คือขายนะครับจะไม่ค่อยได้ราคานะครับ เราก็ต้องมาทำการคอยปลูกใหม่นะครับ นี่เลยข้างหลังผมก็ได้มีการปั่น อันนี้คือผมไถแค่ครึ่งเดียวนะครับ โดยการใช้รถไถนะครับ ใช้รถไถเล็กนะครับ แล้วก็ใช้เป็นแบบหางปั่นนะครับไถนะครับ ผมจะใช้เป็นแบบหางปั่นนะครับ หางปั่น ตีดินพรวนดินแล้วก็สับต้นอะไรไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือปั่นรอบเดียวนะครับ มันจะเป็นเหมือนพริกหญ้าขึ้นมานะครับ เราก็ต้องใช้ วิธีการปั่นนะครับ หลายๆรอบนะครับ เพื่อ ให้ จนกว่าต้นจะป่นไปเลยนะครับ พวกถ้าเป็นพวกต้นกะเพราต้นอะไรพวกนี้คืออันนี้คือผมไม่ได้มีการถอนออกเลยนะครับ อันนี้ก็ ปั่นไปอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยที่สังเกตนะครับ ฝั่งเนี้ยคือที่จะไม่ค่อยมีต้นกะเพรานะครับ ที่ผมว่านะครับเหมือนมันตายนะครับ ต้นกะเพรามันตายไป เรื่อยๆนะครับ ตายไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็เหมือนผมว่าฝั่งนี้มันก็ไม่ค่อยสวยด้วยนะครับ ก็เลยจะทำการนะครับ ปั่นทิ้งเลยนะครับ แล้วก็เอาไว้แต่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งตรงนี้นะครับ นี่ ก็คือเราใช้วิธีการนะครับ เปลี่ยนต้นใหม่นะครับ ทีละครึ่งนะครับ ถ้าเรา ทำทีเดียวหมดเลยนะครับ มันจะ ไม่ค่อยโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะขาดรายได้ไปด้วยนะครับนี่ ต้นจะบอกว่าลักษณะต้นนะครับ จะไม่ค่อยสวยนะครับ เป็นก้านสั้นๆนะครับ อย่างเงี้ยก็สั้นนะครับ เนี่ย สั้นนะครับ แล้วบางทีเนี่ยก็จะมีดอกนะครับนี่ สั้นหมดเลยนะครับ เป็นก้านสั้นมีดอกครับ มันไม่ค่อยสวยนะครับ เราก็ทำการ ใช้วิธีการปั่นเลยนะครับ ปั่นทิ้ง หมักเป็นปุ๋ยไปเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการ ปั่นต่อนะครับ ครับท่านผู้ชมแล้วก็อันนี้นะครับ ผมก็ปั่นไว้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ปั่น อยู่ประมาณ3รอบนะครับ3รอบเลยนะครับ นี่กว่าจะดินป่นนะครับ แต่ถ้า ดูสังเกตต้นหญ้าก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยว ไว้ให้ทิ้งให้ดินแห้งสักอาทิตย์หนึ่งก่อนนะครับ แล้วเราค่อย มาปั้นอีกทีนะครับ ก็จะโอเคนะครับ อันนี้เราเดี๋ยวเราก็จะทิ้งให้พวกต้นยงต้นหญ้านะครับ มัน ตายนะครับ ตากแดดตายไปก่อนนะครับ นี่ ผมก็ปั่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือปั่นอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีการทำร่องเลยนะครับ ดินนะครับป่นเลยนะครับ นี่ฮะสังเกตเนื้อดินนะครับ ปั่น หลายรอบนะครับ อันนี้ปั่นอยู่ประมาณ3รอบนะครับผม ผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอาจจะมาเตรียมที่นะครับ เตรียมดินเตรียมพื้นที่นะครับ ไว้สำหรับการปลูกผักนะครับ ปลูกผัก รุ่นใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะ มีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าว่าผม จะปลูกอะไรนั้นนะเดี๋ยวไว้ผมจะอัปเดตให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ ช่วงนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไร บ้างนะครับ บางทีก็เนี่ยนะครับ ทำงานด้วยนะครับ แล้วก็มาทำใน สวนผักด้วยนะครับ นี่อันเนี้ยสังเกตนะครับ ผมจะปั่นไว้แค่ครึ่งเดียวก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือผมจะไม่ ทำการปั่นทีเดียวหมดเลยนะครับ ก็คือถ้าเราทำอย่างนั้นนะมันจะเป็นการ ตัดรายได้ของเราไปทีเดียวเลยนะครับ ถ้าเนี่ยเราเอาไว้ทีละครึ่งนะครับ อย่างน้อยเราก็ยัง มีผักตัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ยังพอมีรายได้ จนเจือเราได้นะครับ ผมนี่ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ปั่นดินไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวไว้ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ